นี่ดิฉันได้มาอุดหนุนแล้วนะครับกับไก่ทอดเด็กดีนะคะ
สวัสดีครับ ก็เชิญนะครับงาน HeliconiaFoodFestival นะครับที่บูธโซน A นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับชัวฮัสเซงนะครับ แล้วก็มีเมนูไก่ทอดเด็กดีนะครับเค้กทรัฟเฟิลมาขายด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ วันที่8ถึง17 สิงหาคมนี้
ได้ข่าวว่าไก่ทอดเด็กดีนี่คือขายแบบว่าล้นหลามมากดู ค่ะ คือทีมเมแพ็กจะไม่ทานอยู่แล้วนะคะตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
แล้วได้ข่าวว่าในบูธนี้นี่เขามีไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะนี่
มี
product นะคะต่างๆนี่
เข้าร่มก่อนเลยครับ
จะบอกว่านอกจากเมนูนี้จะขายดีแล้วนี่นะ ขวัญใจเราทุกเจนเลยนี่ เรียกว่าบูธค่อนข้างจะแตกนะฮะแดดค่อนข้างจะเปรี้ยงด้วยตอนนี้ ดูเมนูก่อน เมื่อกี้คุยกันเพลินลืมดูเมนูเลยนี่ก็จะมีข้าวยำนะคะแล้วก็มีนี่ตัวเด็ดตัวดังเลยนี่ รถเข็นสีชมพูในตำนานของยีนะฮะ แล้วก็มีไอ้นี่เขาโปรโมทใน ทางค่ายนะคะอันนี้ นี่ มากันได้นะคะที่บูธ A16 นะคะใกล้ๆกับบูธเชฟเฟิร์สเลยนะคะตรงนี้เลยนี่
มันจะไม่มีช่วงซึมเลยสิแน่นตลอด